ติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุขตัวนุตวิทัวอนุตโรปุริสธรรมะสารติสาตถะเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวะคตาตัวภะคะวะตาธรรมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปัญญิโก ปาจาตังเวทิตาปัวินโยเฮติสุปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆญาติทางจตาริปุริสยุคานิอัตปุริสปุคนา ตเทสัพพะขวะวตัวสาวกัสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยตาคินายโยอัญชลีการติโยอนุตตรังปุญญาเิตังโลตัสสยิ